แบบทำอะไรคะวันนี้
อาบน้ำให้พี่แฮปปี้
อ๋ออาบน้ำให้พี่แฮปปี้
กับน้องไอติม
กับน้องไอติม
นั่นแหละ
เอาขัดขัดค่ะ พี่แฮปปี้จะได้ตัวหอมๆใช่ไหม
หอม
นั่งลงนั่งลง ไปไหน ไปไหน มาล้างต่อให้มันเสร็จขัดต่อให้มันเสร็จ
เรารู้จัก
ลงมามา
มาทางนี้มาทางนี้
สลับกันทางนี้
มาทางนี้ค่ะ
แม่ค่ะแล้วหนูจะเอาอะไรมาราดตัวพี่แฮปปี้
อันนี้ไง
นี่สายยางกับพ่อเนี่ยเดี๋ยวหนูขัดก่อน
แฮปปี้ตัวเหม็นมากเลย
แฮปปี้ตัวเหม็นมากเลย
ตูด
<laughs> ขัดตูด
อันนี้จับแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่จับอย่างนี้ มือสอดตรงนี้
ขอทำหน่อย
ขอยืมหน่อย ขอยืมขัดของให้พี่แฮปปี้ก่อน เอาเข้าไป นั่นแหละ นั่นแหละ
ต้องเอานิ้วโป้งออกมาข้างนอกค่ะ โอเคเอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเร็วล้างต่อ นี่ล้างน้ำกับแม่เนี่ย มาล้างต่อล้างต่อเดี๋ยวพ่อพาอาบน้ำกะละมัง ไม่ร้องไห้ร้องไห้ทำไมใครแกล้ง <laughs> แม่เล่นน้ำแม่แกล้งจะมาเลยมาล้างต่อมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาอาบน้ำให้พี่ต่อเร็ว เดินมาเดินมา
เงียบเงียบเงียบจะมาร้องร้องอะไร
เดี๋ยวพ่อเอากระมังใหญ่ให้อาบน้ำ
ไร้สาระใครไร้สาระใครไร้สาระแฮปปี้อ่ะแฮปปี้ไร้สาระเหรอลูกแฮปปี้หรือน้องน้องไร้สาระเหรอ
ขอใส่น้ำหน่อย
โดนแกล้งเหรอ ใครแกล้ง แม่แกล้งมาเร็วรีบขัด
หยุดหยุดหยุดหายังไม่เสร็จเอาไป
ตอนนั้นอาบน้ำอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวไอติม
มามานี่มานี่ ไม่ฉีกไม่ได้กางเกงถอดกางเกงดิ
เอามาฉี่ยืนฉี่ตรงนี้แม่จะได้ราดน้ำเลย
นี่เด็กจะฉี่ใส่กางเกงโอ้ย
เอามาแม่จะได้ราดน้ำเอาฉี่
โอ้ยฉี่ใส่กางเกงแล้ว แล้วอาบน้ำเลยนะคะ อาบน้ำเหมือนแฮปปี้เลย
แช่กะละมังไม่ได้หรอกเจ้าน้ำมันหนาว ไปเข้าห้องน้ำ